STGT ครับ หุ้นวัฏจักรยางพาราเช่นกัน ถุงมือยาง ถุงมือยาง ราคาปัจจุบัน 9 บาท 5 ตังค์ราคาเส้น 200 วัน 8 บาท 18 สตางค์ราคาปัจจุบันอยู่เหนือเส้น 200 วัน มุมมองเป็นขึ้น ถูกไหม STGT จริงๆ เข้าตลาดมาไม่นานนะ ปรับ quarter ดูหน่อยนะครับ นี่เห็นไหมเข้ามาไม่กี่ปีเอง ดูกราฟเขาดิ ไหลเป็นน้ำตกเลยนะครับ ดูรอบหุ้นนิดหนึ่งนะครับ STGT เข้าตลาดมา กลางกลางปี 2020 ครับ เข้ามาก็ขึ้นเลยนะ บอกก่อนเข้ามาในราคาแถวๆนี้ 27 บาท 63 ตังค์ขึ้นไป 49 บาท ฝั่งนี้ก็เป็นขาขึ้นในรอบ IPO ของเขา จะบอกก่อนว่าตอน STGT เข้ามาเนี่ย มันมีกระแสตรงที่ว่า STGT ทำถุงมือยางเจ้าเดียวเจ้าใหญ่ในประเทศไทยถูกไหม แล้วตอนนั้นนะมันเป็นวิกฤตโควิด -19 พอดี แล้วถุงมือยางมันขาดตลาด แล้วมันราคาก็แพง คือตอนนั้นนะคือเขาอัพราคากันแบบรุนแรงเลย margin นี่พุ่งกระฉูดเลย ผมก็เลยมองว่าตรงนี้แหละ เป็นจุดที่ทำให้ STGT เนี่ยขึ้นจาก 27 มา 49 ได้แบบโหโคตรไวอ่ะ บอกก่อนโคตรไวนะครับ แล้วตอนนั้นน่ะ ทั้งโบกทั้งอะไรเงี้ยก็พูดถึงข่าวดีของ STGT ทั้งนั้นเลยครับ บอกได้เลยพูดถึงแต่ข่าวดีทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วทุกคนก็เข้าไปมารุมมาตุ้มกันตอนเหนือ 40อ่ะนะตอนเหนือ 40 นะครับ พอจบจากนั้นมาแล้วเขาก็ปันผลพิเศษอีกนะ มาแบบโอ้โห ทุกคนก็ได้ปันผลกันกระหยิ่มยิ้มย่องเลยอะว่างั้นเถอะนะครับ พอสุดท้ายเนี่ยมันก็ไม่เห็น 49 อีกเลยนะ แล้วก็ไหลลงมาไหลลงมาเรื่อยๆครับ มาถึงแนวรับสำคัญก็คือ 27 บาท 63 ตังค์ ทุกคนก็คิดว่าสายกราฟเนี่ยก็ต้องคิดว่า เอ้ย มันลงมาโซนถูกแล้วนะ มันจบรอบแล้วนะนะครับ แต่ผมจะบอกไว้ก่อนเลยว่า ในมุมมอง VI อะไม่ใช่ เพราะ VI เขาดู PE ถูกไหม เขาดูมูลค่าบริษัทถูกไหม เขาดูการเติบโตของบริษัทถูกไหม เขาดูตัวเลขทางการเงินทุกอย่าง เขาไฟเอาบริษัทถูกไหม เขา company visit ถูกไหมเออประมาณนี้นะครับ ผมมองว่าโอ้โห เรานี่ เราดูกราฟอย่างเดียวไม่ได้นะ ในยิ่งในหุ้นวัฏจักรนี้ไม่ได้นะครับ ผมก็เลยมองว่าทุกคนก็ไปมารุมมาตุ้มกันตรง27กับ30อ่ะ สุดท้ายพอรายย่อยเข้าไปอัด27กับ30เยอะเนี่ย สุดท้ายมันก็หลุดครับ รายใหญ่ทิ้งตุ้มลงมาเงี้ย มองดูก็ไหลลงมาเรื่อยเลยนะครับ ไหลลงมาจนถึงราคาต่ำสุดตอนนี้นะ 5 บาท 70 ตังค์อ่ะคุณเชื่อไหมล่ะ หุ้น 49 บาทไหลลงมาเหลือ 5 บาท 70 ตังค์อ่ะ ซึ่งแน่นอนครับเป็นขาลงเต็มกำลัง เต็มกำลังเลยนะครับ สรุปเทรนใน day เป็นขาขึ้นรอบหุ้นเป็นแพงมาถูกขาลงนะ ขาลงเลยขาลงเลยนะครับ แต่ถามว่า อันนี้เอาในมุมมองผมแนวคิดผมนะ ระหว่าง STA กับ STGT ผมชอบตัวไหน ผมชอบ STGT เพราะผมมองว่าผมรู้สึกว่าผมเข้าใจธุรกิจ STGT มากกว่า STA ประมาณนี้ เพราะผมรู้ว่าถุงมือยางเนี่ย มันเอาไปใช้กับ ที่ไหนกับใคร แล้ว ผมคิดว่ารายได้ของถุงมือยางเนี่ย ผมว่ามันเป็นรายได้สม่ำเสมอในมุมมองงานของเขานะ ถามว่าเป็นสินค้าจำเป็นไหม ถ้าคุณนับปัจจัย 4 มันคงไม่ใช่ครับ แต่ถ้าเป็นสินค้าจำเป็นเกี่ยวกับงานที่เขาใช้ไหม เกี่ยวกับงานโรงพยาบาลไหม เกี่ยวกับงานโรงงานที่เขาใช้ถุงมือยางตลอดเวลาไหม ผมว่าใช่ว่ะ ผมมองดูแล้วมันใช่อ่ะ มันเป็นสินค้าจำเป็นของเขานะครับ แต่ไม่ใช่ปัจจัย 4 แบบคนทั่วไป ผมก็เลยมองว่าผมเข้าใจธุรกิจ STGT มากกว่า STA ผมก็เลยมองตัวนี้โอเคกว่า ในมุมมองผมแนวคิดผมนะครับ แล้วก็เลยมามองว่า แล้วตัว STGT เนี่ยสำหรับคนที่แบบว่า จะปั้นตัวเนี้ย ที่มองธุรกิจเหมือนผมเนี่ย ถามว่าปั้นได้ไหม ต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนว่า จริง ๆ แล้วหุ้นวัฏจักรเนี่ยเหมือนกันครับ เหมือนกันคืออะไร รายได้รวมจะดีแต่กำไรจะเหวี่ยงเข้าใจไหมคุณต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะ รายได้รวมจะดีแต่กำไรจะเหวี่ยง คุณก็ต้องปั้นตอนที่เขาแย่ที่สุด แย่ที่สุดเลย แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันแย่ขนาดไหนใน STGT แล้วเราดู STA ไปแล้วนะ ตอนนี้ STA โคตรแย่ ในมุมมองของงบถูกปะประมาณนี้ มาดู STGT กันครับ ปรับเป็น day ย่อกราฟ ย่อกราฟใน day มาดูอะไรใช่ไหม มาดูการออกข้างสร้างฐาน คุณเห็นไหมว่า ตอนที่มันขึ้นไปราคา 49 บาทอะ แล้วตอนที่มันหลุดเส้น 200 วันครั้งแรกอะ มันก็ไม่เคย ขึ้นไปทะลุ เส้น 200 วันได้อีกเลยครับ เห็นไหม เห็นไหม ทะลุไม่ได้เลยครับ ทะลุไม่ได้เลยนะ วันดีคืนดีครับ มันทะลุขึ้นไปยืนเส้น 200 วัน แสดงว่า กราฟเทคนิคใน day บอกว่า STGT กำลังกลับขาขึ้นรอบใหม่ใน day ประมาณนี้ประมาณนี้ ผมจะมองว่าเฮ้ย สัญญาณตรงนี้เป็นสัญญาณขาขึ้นนะ แล้วประจวบเหมาะกับ ตัวของกราฟยางพาราโลกเนี่ยกลับขาขึ้นด้วย และประจวบเหมาะกับที่ผมไปดูเนี่ยว่าเฮ้ยราคายางแผ่น ราคาน้ำยางสด ราคาขี้ยางมันขึ้น ถ้าเทียบจากต้นปี 67 ผมเลยมองว่าเอ้ยแสดงว่า STGT เนี่ยมีโอกาสกลับขาขึ้นได้รุนแรง ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ และที่สำคัญกราฟก็ ส่งสัญญาณบอกด้วยใน day ผมก็จะมาดูว่า อ้าว แล้วแบบเนี้ย STGT เนี่ยมันปรับฐานกี่เปอร์เซ็นต์เอามาดูกัน ผมขอดูฐานก่อนนะ มันลงไปกี่บาท ลงไป5บาท70ครับ มันมาจากเท่าไหร่ 49 เนาะ ผมจะรากเปอร์เซ็นต์ให้ดู 5บาท70ใช่ไหม อ่ะ ประมาณนี้ ตอนเนี้ย นี่คือหุ้น SET100 SET50 นะ คุณอย่าตกใจ หุ้นตัวนี้ปรับฐาน 88% แต่ผมจะบอกก่อนเลยว่า ที่ชอบ STGT เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งนะ เพราะว่าหนึ่งแหละ ราคามันไม่ได้แบบ 10 20 เหมือน STA ถูกไหมนะครับ แต่ STGT เนี่ยมันราคามันต่ำ10ประมาณนี้นะครับสำหรับคนปั้นก็จะใช้ทุนน้อยหน่อย มุมมองก็ธุรกิจก็เข้าใจง่ายหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับ งั้นเรามาดูแผนปั้นของ STGT กัน ขยายขยายนะครับ ทำฐาน5บาท70ขึ้นย่อไม่หลุด5บาท70ขึ้นย่อไม่หลุด5บาท70ขึ้น ย่อไม่หลุด5บาท70มุมมองก็เลยมองว่ามีโอกาสขึ้นต่อประมาณนี้นะครับ แต่ก็ระวังถ้าตลาดลงแรงๆหรือว่าตลาดย่อแรงๆคืออย่าลืมเราไม่ได้ผ่าน Sell in May เผื่อเจอนะครับเราต้องมองไว้ก่อนมันอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ ย่อให้ดูย่อให้ดู มันอาจจะเป็นทรงเหมือน STA ก็ได้ก็คืออย่างนี้ ฐานอยู่นี่ ขึ้นย่อฐานอยู่นี่ขึ้น แล้วตอนย่อย่ออย่างนี้เลย ย่อมาอย่างนี้ เพื่อ sideway ในกรอบนี้ก่อน เพื่อจะขึ้นจริงๆ เพื่อ sideway แบบ1หัว3หัวก่อนอะไรเงี้ยแล้วตอนขึ้นก็ขึ้นหัว4จริงๆอะไรประมาณนี้คือเขาอาจจะเก็บของในช่วงนี้ก่อนก็ได้ นี่คือกรอบต้นเทนจ๋าถ้าเกิดเขาย่อลงมาแถวแถว6บาท50ถึง7บาท ประมาณนี้ประมาณนี้อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับเผื่อมันเป็นแบบนี้เผื่อ pattern เป็นแบบนี้ นะครับ ต่อไปนะครับสำหรับคนที่สายปั้นใช่ไหมผมบอกไว้ก่อนเลยว่าผมไม่ได้มองว่า STGT จะหลุด5บาท70แล้วนะ ประมาณนี้นะครับ กรอบปัจจุบันคือไปข้างหน้า แนวต้านในกรอบปัจจุบัน แนวรับในกรอบปัจจุบันนะครับ แนวต้านในกรอบปัจจุบัน9บาท95ตังค์ แนวรับในกรอบปัจจุบัน5บาท70ครึ่งทางเท่าไหร่ ครึ่งทางประมาณ7บาท82ปรับสีหน่อย อ่ะประมาณนี้นะครับ สำหรับสายปั้น คนที่จะปั้น STGT นะครับ สายปั้นควรเข้าใจธุรกิจนิดหนึ่งนะประมาณนี้นะครับ ไม้แรก 30% ครับ เราจะเก็บกันในโซนใต้9บาท95ตังค์ถึง7บาท82ตังค์ไม้ 2 70% เราจะเก็บกันในโซน7บาท82ตังค์ถึง5บาท70ตังค์เพราะผมมองว่าเขาอาจจะมีโอกาสย่อเป็นแนวรับแนวต้านต้นเทนจ๋าที่แถวแถว6บาท50ถึง7บาทก็ได้ เราอาจจะได้ไม้2ตรงนั้นนะครับแล้วก็เป็นเก็บครบจบถือก็ได้ นี่คือแผนแรกนะครับแต่สำหรับคนที่แบบว่า กลัวหุ้นวัฏจักรอะแต่ก็อยากปั้นนะเห็นราคามันไม่ได้แพงมากแล้วก็ปันผลดีอะไรประมาณนี้นะครับ งั้นเป็นแบบนี้ครับ ไม้แรกไม้2เท่าเดิมแต่วาง stop loss ประมาณ2ราคา2ราคานะ คือ เมื่อเก็บครบไปแล้ว นะครับ ใช้ แนวรับแรกเป็น stop loss คือ6บาท50แนวรับที่2เป็น stop loss คือ5บาท70ถ้าเก็บครบไปแล้วแล้วหลุด6บาท50หรือหลุด5บาท70คุณต้อง stop loss ออกใช้2ราคานี้ ใช้2ราคานี้เป็นจุด stop loss จุดคัดตัดขาดทุนจุดขายทิ้งถ้ามันหลุด ประมาณนี้นะครับ STGT ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปดูงบการเงินนิดหนึ่งครับว่าทำไมถึงผมไม่ได้ประเมินมูลค่าหุ้นนะครับ อันนี้เป็นงบการเงินของ STGT ครับบริษัทศรีตรังโกลฟส์ประเทศไทยจำกัดมหาชนนะครับ ดูรายได้รวมกับกำไรสุทธิก่อนดูได้จากปี 63 64 65 66 แล้วก็ไตรมาส 1 ปี 67 ครับ รายได้รวมเนี่ยคุณต้องเข้าใจก่อนว่า STGT เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยรายได้รวมเขาเนี่ย ไปพีคตอนที่เขาขายดีตอนที่สถานการณ์วิกฤตโควิด -19 จากปี 2020 นะประมาณ 2 ปีอ่ะที่พีคๆเลยคือปี 20 กับปี 21 นะครับซึ่งแน่นอนก็ ได้รายได้รวมแบบ พิเศษมาเลยก็คือขายดีเป็นพิเศษเลยจากเป็น 30,000 ล้านกับ 48,000 ล้านในปี 63 กับปี 64 นะพูดงี้ก่อนนะครับแต่พอมาปี 65 คุณสังเกตไหม ปี 65 เนี่ยเริ่มถอยลง เริ่มกลับสู่ที่เดิมครับจากรายได้รวม 30,000 กว่าล้านไป 48,000 ล้านเริ่มกลับมาที่ 20,000 กว่าล้าน พอมาปี 66 ก็เป็น 20,000 ล้านถูกปะ พอคุณสังเกตไตรมาส 1 ปี 67 นะไตรมาสแรก 6,000 ล้าน ถ้าเราคูณเล่นๆนะ6 4 24ก็ประมาณ 20,000 ล้านไหมอันนี้คือคูณเล่นๆนะอย่าเอาอะไรจริงจังผมจึงมองว่า ในปี 65 66 67เนี่ยผมว่ารายได้รวมเนี่ยกำลังกลับสู่สภาวะปกติของ STGT แล้ว ส่วนไอ้ 30,000 ล้านกับ 48,000 ล้านน่ะมันเป็นจุดพีคของเขาที่มันเป็นวิกฤตแต่เป็นโอกาสของ STGT ที่จะได้ขายได้เยอะ ผมก็เลยมองว่าตรงนี้คุณก็ต้องเข้าใจนิดนึงนะว่าอ๋อมันเกิดอะไรขึ้นทำไมรายได้รวมมันถึงบวมมาขนาดนั้นอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนกำไรสุทธิเนี่ยมันก็เหวี่ยงครับในปี 63เงี้ย 14,000 ล้านกับรายได้รวม 30,000 ล้าน กำไรสุทธิปี 64 20,000 กว่าล้านรายได้รวม 48,000 ล้าน พอมาถึง จุดนิ่งจริงๆของธุรกิจจริงๆเนี่ยพอปี 65เนี่ย กำไร 1,600 ล้าน รายได้รวม 20,000 กว่าล้านก็ถือว่าโอเคนะ มองดูผมมองโอเคนะแต่พอมาปี 66เริ่มแป่ง รายได้รวม 20,000 ล้านก็พอปี 65นะแต่ทำไมกำไรมันเหลือ100กว่าล้านวะ คือมันหายไปเยอะมากเลยนี่แหละครับนี่คือลักษณะกำไรของหุ้นวัฏจักร เพราะบางทีมัน demand supply ทั่วโลกเนี่ยมันทำให้กำไรหายไป จากคุณที่เคยขายถุงมือยางในราคาเท่านี้ แต่ไปมาเนี่ยมันเขาเรียกนะมันโดนลด margin ลงอะไรประมาณนี้กำไรมันก็จะหายไปเช่นกันนะถูกไหม ยิ่งทุกคนแบบว่าผลิตเหมือนกันเงี้ยผลิตเหมือนกันที่แบบว่าคิดว่าเอ้ยจะขายดีอย่างเงี้ยพอผลิตมาเยอะเงี้ยพอของมันล้นตลาดเงี้ยทุกอย่างมันก็ราคามันก็จะโดนกดไงผมก็เลยมองว่าแหละ มันแหลไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่คุณมาดูนี้คุณมาดูในไตรมาส1ปี67สำหรับสายปั้น STGT ผมจะบอกไว้เลยว่า2ตัวนี้ที่ผมย้ำไปว่าผมมาชอบ STGT มากกว่าเพราะผมเข้าใจว่าไอ้ถุงมือยางเนี่ยมันสามารถ เป็นรายได้ประจำได้ ในมุมมองงานของเขานะประมาณนี้ผมจึงมองว่า ถ้าเกิดเรามองไตรมาส1จริงๆเนี่ยถ้าเรามองรายได้รวมผมว่ามันทรงตัวแหละ ผมว่าปีนี้น่าจะได้ประมาณ 20,000 ล้านน่ะประมาณนี้นะครับแต่ตัวกำไรอะครับไตรมาส1ออกมาเนี่ย กำไรมัน100กว่าล้านแล้วนะ ผมมองว่าอ้าว ถ้าเป็นแบบนี้นะรวมทั้งปีนะผมว่ามันจะดีกว่าปี66ซึ่งแน่นอนครับ ถ้ารายได้รวมมันเท่าเดิม แต่กำไรมันกลับมาดีขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ย แสดงว่ากราฟมันต้องวิ่งตามกำไรของบริษัทแน่นอน STGT ประมาณนี้ครับ แต่บอกไว้ก่อนเลยว่าผมไม่สามารถประเมินมูลค่าหุ้น STGT ได้ เพราะมันเป็นหุ้นวัฏจักรก็ละไว้ในฐานที่เข้าใจว่าขออธิบายเรื่องกราฟกับตัวเลขทางการเงินแค่นี้นะครับ ต่อไปเป็นหมวดของ ตัว T นะครับ ตัว T มีเยอะหน่อยนะ มี 5 บริษัทจดทะเบียน ติดล้อ TKN TLI TOA แล้วก็ TU ครับ